สรยุทธบอกสาเหตุลำดวนเสียชีวิตที่แท้จริงเล่านาทีแสนสุขตั้งแต่พบก่อนจากสรยุทธบอกสาเหตุลำดวนเสียชีวิตที่แท้จริงเล่านาทีแสนสุขตั้งแต่พบก่อนจาก เชื่อว่าทาสแมวทาสหมากลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆจากที่ก่อนหน้านี้สรยุทธสุทัศนจินดา ได้แจ้งข่าวว่าลำดวนน้องหมาลูกรักในบ้านได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจแจ้งข่าวดังกล่าวหลังจากจัดรายการสดเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสรยุทธ ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้พาลำดวนไปฌาปนกิจและได้พาลำดวนกลับบ้านก่อนจะเล่าเรื่องราวว่า ขอบคุณทุกท่านที่เอ็นดูลำดวนและส่งกำลังใจมาให้ครับ ลำดวนหมาไทยสีสวาดหลังอานผมตั้งใจหามาเลี้ยงเป็นแฟนทองดีหมาไทยสีน้ำตาลที่มีแฟนรายการยกให้ ตอนนั้นทองดีน่าจะสองขวบแล้วผมก็เจอลูกหมาสีเทาอ้วนๆป้อมๆดูลักษณะต่างจากทองดีตอนเด็กมาก จำได้ว่าซื้อมาราคาก็สูงทีเดียวเพราะสีนี้สมัยนั้นหายากหน่อย ตั้งใจตั้งชื่อให้เข้ากันตามเพลงเก่าสมัยก่อนลำดวนกับทองดีเขารักกัน ลำดวนโตขึ้นมาในวิถีต่างกับทองดีอย่างสิ้นเชิง เพราะทองดีปราดเปรียวไฮเปอร์กว่าส่วนลำดวนจะนิ่งๆเฉยๆยกเว้นเวลาทองดีหลุดวิ่งเป็นม้าออกจากบ้านลำดวนจะวิ่งตามพยายามปราดเปรียวไปด้วย แต่โดยปกตินางจะนิ่งๆเวลาผมกลับบ้านมาทองดีจะต้องเข้ามาดีอกดีใจกอดซ้ายกอดขวาแต่ลำดวนจะแค่เดินมาแสดงตัวเฉยๆ เวลาอยู่บ้านทองดีจะเข้ามาเคล้าเคลียแต่ลำดวนจะแค่เข้ามาแตะมือ แล้วก็เดินไปนั่งให้เห็นในระยะสายตาทองดีกัดงูกัดตัวเงินตัวทองเห่าไล่คนแปลกหน้าแต่ลำดวนแทบไม่เคยเห่าใครทั้งชีวิตไม่เคยทำบาป ไม่มีสัญชาตญาณของนักล่าอย่างมากหลังทองดีไม่อยู่แล้วคือวิ่งไปจ้องแล้วก็วิ่งมาหาเหมือนมาบอก แค่นั้นถ้าทองดียังอยู่จรไม่มีทางเข้ามาในบ้านได้แต่กับลำดวนจรเป็นฝ่ายป่วนลำดวน เพราะลำดวนไม่เคยมีท่าทีจะคุกคามจรเลยถามว่าลำดวนอ้อนไหมก็อ้อนในแบบของนางคือมาแสดงตัวเดินตามบ้างเข้ามานั่งข้างๆบ้าง แต่มาแบบเฉยๆลำดวนจะไม่ยอมนอนพื้นนางจะขึ้นมานอนบนโต๊ะบ้างโซฟาบ้าง สุดท้ายก็ต้องยกให้เป็นที่นอนของนางและลำดวนก็พร้อมจะเบียดนั่งเบียดนอนกับผมเสมอ บางทีผมนั่งก่อน นางก็จะขึ้นมาเบียดให้ได้หรือบางทีผมหลับไปรู้สึกตัวขึ้นมานางก็มากองอยู่ข้างตัวแล้ว สิ่งเดียวที่ลำดวนจะอ้อนหนักกว่าทองดีคือเวลาผมนั่งกินข้าวทั้งทองดีและลำดวนจะเอาคางมากดขาผม แต่ลำดวนจะกดหนักกว่าและกดนานกว่าจนกว่าผมจะใจอ่อน เมื่อครั้งผมไม่ได้จัดรายการทางทีวีเคย เฟซบุ๊กไลฟ์เล่าข่าวสบายสบายลำดวนที่เคยไม่หือไม่อือเท่าไหร่ กลับสามารถนั่งตัวตรงเป็นเพื่อนผมหน้าโทรศัพท์เป็นชั่วโมงชั่วโมงอันนี้แปลก หลังทองดีจากไปลำดวนเหมือนจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นตัวแทนทองดีคือมาคลุกคลีกับผมใกล้ชิดกว่าเดิม อ้อนกว่าเดิมจากเคยแค่อยู่ข้างๆก็ต้องเอาตัวมาสัมผัสถ้าผมไม่สนใจก็จะสะกิดด้วยวิธีนั้นวิธีนี้ แบบที่ทองดีเคยทำหลังผมออกจากเรือนจำมาก็ได้รู้ว่าอาการไตเสื่อมบุกเข้ามาโจมตีลำดวนหมอบอกว่าเป็นไปตามอายุ ก็คอยประคับประคองคุมอาหารให้นำเกลือช่วยลดค่าไตค่าของเสียมาเป็นปี ซึ่งหมอก็บอกลำดวนแข็งแกร่งมากทีแรกก็ประเมินว่าไม่นานแต่ก็อยู่กันมาอีกนานพอสมควร จนหมอชมว่าลำดวนเก่ง ราวปีกว่าที่ผ่านมาทุกวันผมต้องพาลำดวนไปให้น้ำเกลือถึงเวลาก็ขับรถไปรับกลับบ้านพาเดินเล่นบ้าง ทุกอย่างก็ดูจะเป็นปกติดีจนกระทั่งเมื่อสามสัปดาห์ก่อนจู่ๆก็ทรุดมีอาการชักค่าไตขึ้นสูงของเสียเยอะตีสี่ต้องวิ่งหา โรงพยาบาลสัตว์ก่อนจะรู้ว่าติดเชื้อจนสมนึกว่าจะไม่รอดสุดท้ายประคบประหงมจัดห้องฉุกเฉินที่บ้าน ให้น้ำเกลือทั้งวันผมอยู่บ้านก็นอนเล่นโทรศัพท์เป็นเพื่อนจนดูดีขึ้นเรื่อยๆกำลังคิดว่าจากที่ป่วยติดเตียงจะหาทางช่วยให้ค่อยๆฟื้นเพราะลำดวนก็พยายามจะลุกเดินคืนสุดท้าย ลำดวนก็พยายามจะลุกเดินดูดีมากกว่าหลายวันที่ผ่านมาด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่บ้านรอผมจัดรายการจนเสร็จถึงค่อยบอกว่าลำดวนจากไปแล้ว ร่างลำดวนใส่รถมานออยู่ข้างล่างช่องสามแล้วผมพาลำดวนไปเผาที่วัดคลองเตยในจับเนื้อจับตัวเขา ยังเหมือนลำดวนยังไม่ไปยังโทรถามหมอว่าลักษณะอย่างนี้สิ้นใจแน่แล้วใช่ไหม ผมเอาเถ้ากระดูกกลับมาไว้บ้านตั้งแต่วันแรกจริงๆเขาให้รับวันรุ่งขึ้นก็ได้ แต่ผมอยากให้ลำดวนกลับบ้านกลับมาอยู่ในที่ที่ลำดวนเคยอยู่เคยอยู่ตรงไหนเคยดุเคยว่าเรื่องขุดนั่นขุดนี่กลับมาก็บอก อยากขุดอยากรื้ออะไรตามสบายเลยแต่เชื่อไหมครับ ผมกลับรู้สึกว่าลำดวนขึ้นมานอนเบียดกับผมเหมือนตอนที่เขายังไม่ป่วยหนัก ทองดีคือหมาที่ซื่อสัตย์เป็นสัญชาตญาณของเขาแสดงออกว่ารักมาก แต่ลำดวนมีการแสดงออกที่ซับซ้อนกว่าอธิบายคงไม่ถูกจนบางทีแอบนึกว่าเขาเป็นคนหรือเปล่า หน้ามึนมากอยู่ด้วยแล้วมีแต่หัวเราะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบหก ผมเอาเถ้ากระดูกลำดวนมาฝังไว้ในสวนที่บ้านข้างๆจุดที่ฝังทองดี ตั้งแต่ทองดีจากไปลำดวนมักจะมองมาทางที่ฝังทองดีไม่รู้จะมีความหมายอะไรไหมแต่วันที่ฝังทองดี วันนั้นลำดวนก็มาคอยนั่งอยู่ใกล้ๆเพลงประกอบนี้ผมเปิดให้เขาฟังตลอดเวลาตอนที่เขาป่วยครับ ไปเกิดเป็นอะไรก็ขอให้มีแต่คนรักได้เจอแต่คนดีๆนะลำดวนนะ